เข้าร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษามาหลายปีแล้วเนาะ
ครับสิบกว่าปีครับ
กี่ปีแล้วคะ
สิบเจ็ดปีครับ
แล้วปีนี้เนาะ
ก่อนก่อนที่มีโครงการเนี่ย
ก่อนนี้มีโครงการด้วยเนาะ
ครับ
จะงดประมาณกี่เดือนคะ
งดประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือน แต่ปีนี้โควิด
ก็เลยงดตลอดชีพเลยครับตลอด
งดตลอดชีพ ตัดสินใจทำไมถึงตัดสินใจงดตลอดชีพ
ครับ คือว่ามันจะงดห้าเดือนก็จะงดได้แต่งดต่อไปทำไมจะงดไม่ได้ก็ต้องเลยต้องตัดสินใจก็คือว่าเออมันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยก็เลยงดเลยครับ
อืม เพราะมีโควิดเข้ามาเราจึงตัดสินใจเลยใช่ไหม
ครับ ยิ่งยิ่งไม่ไม่ไม่นึกอยากนึกอะไรเลยก็โอเคเลยก็เลยต้องหยุดเลย
หยุดเลยเพราะว่าเป็นโควิดมันเป็นไงคะ
ครับ
แล้วเราดื่มเหล้ามันเป็นไง
ก็มันจะมีการที่ว่าใกล้ชิดกันเรื่องเวลาเมาแล้วอาจจะ อ่าดื่มแก้วเดียวกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กลายให้มีโอกาสติดมากกว่าที่เราไม่กินเหล้าครับ
อืม อ๋อ ทำไมถึงการดื่มสุราในวงเดียวกันกินแก้วเดียวกัน คิดว่าเป็นไง มันทำให้เกิดอะไรขึ้นมันถึง
พอเมาแล้วมันยังไงล่ะคือใจถึงเป็นเพื่อนฝูงอะไรสนิทสนมกันเอ้ยกูไม่รังเกียจมึงอะไรเนี่ยพวกนี้มันจะไกลกะใจกล้าแหละครับพวกนี้ครับ
อืม ใจกล้า ไม่ระวังตัว
ครับลืมลืม
โควิดก็จะมาง่ายใช่ไหมคะ
โควิดก็ไม่กลัวแล้วครับเมาไปแล้วมันก็ลืมแล้วครับครับ
เออเมาไปแล้วลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
หลังจากเลิกดื่มสุราเนี่ย ช่วงนี้เป็นไงคะชีวิต
ครับก็ร่างกายก็ดีขึ้นมาชีวิตก็ดีขึ้นก็ค่าใช้จ่ายก็ครับค่าใช้จ่ายก็
อืม สุขภาพแข็งแรง
เหลือทำอะไรก็ยังเหลือเก็บไว้มั่งนิดหน่อยครับ
ค่ะ แล้วช่วงนี้ ช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ปลูกผักปลูกหญ้าครับทำสวนการเกษตรแล้วก็ปลูกดอกมงดอกไม้ขายครับ
เออ เช่นอะไรบ้างคะ
โอ้มีหลายอย่างครับถ้าเออก็มีทุเรียน
เช่น
ปลูกพวกสับปะรดมะนาวพวกนี้ครับผัก
อืม
พืชผักสวนครัวเรามีทุกอย่างนะครับแล้วก็
เราก็กลับไปแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เนาะ มีรายได้เพิ่มขึ้น
มี ครับ
เรื่องของรายได้และเรื่องของครอบครัวเป็นไงคะ
ก็ก็มีเงินเก็บนิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อ
ช่วงช่วงหยุดเหล้านี่ก็ครอบครัวก็มีเงินเก็บ
เนาะ
ช่วงนั้นอ่ะบางทีเก็บสองสามร้อยก็ไปเอาเหล้าขวดเดียวก็หมดเลยครับ
ก็เป็น อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าเป็นไงคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดญาติเนี่ยก็เลิก
ก็
สุราเหมือนกันในช่วง
เขาเห็น เราเลิกเขาก็ว่าเขาก็กลัวเหมือนกันเขาก็เลยเลิกลูกเขยก็ยังเลิกเลยครับ
เออ อ้าว ก็พาคนในบ้านเลิกไปด้วยเลย
ครับ
เห็นเราเป็นต้นแบบที่ดีเนาะ
ก็แนะนำแนะนำเขาด้วยแนะนำเขาด้วยว่าเอออย่าทำพลาดไปมันไม่ดีนะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยเราอาจจะพลาดได้แล้วขอเลิกถ้าเขาก็เลยเชื่อพ่อ
อืม อืม
เขาก็เลิกและได้สองสามเดือนแล้ว
งั้นก็เป็นสังคมที่เป็นครอบครัวที่พากันเลิกเหล้าเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ ครับครับ
ในเรื่องของวิกฤตของโควิดมันก็เป็นโอกาสเนาะที่ทำให้เรากลับมาดูแลสุขภาพเราเลิกสุราแล้วก็ยังชวนคนในครอบครัว
ครับ เอ่อเป็นโอกาสที่เราตัดสินใจได้ง่าย
เออตัดสินใจไม่มี
ครับ
ไม่มีปัจจัยอื่นมาแทรกเลยเนาะ
ครับ
เราตัดสินใจเด็ดขาดเลยเนาะ
ครับครับ
แล้วในเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้ก็เพิ่มมากขึ้น
ก็ก็เพิ่มมากขึ้นคือรายจ่ายแล้วก็ลดรายจ่ายไปนิดนึง เราไม่ต้องไปเสียค่าซื้อเหล้าซื้ออะไรแล้วก็ซื้ออะไรมันเหลือก็เราก็พอได้เก็บได้ครับ
อา เออ อ๋อแล้วที่สำคัญลุงก็บอกว่าเป็นไงคะ
ครับ
ภรรยาเป็นไงตอนนี้?
ภรรยาก็บอกเออ ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้เออแต่ออกไปข้างนอกก็กลัวอย่างเดียวครับ กลัวคิดว่า ไม่กินเหล้าแล้วอาจจะเจ้าชู้หรือเปล่าอะไร <laughs> ไม่ไม่เจ้าชู้ครับไม่เจ้าชู้ครับ
อา แล้วเจ้าชู้เปล่าคะ? ไม่ครอบครัวอบอุ่นนะคะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ
เพราะเขาเขาพูดคือเขาห่วงเราครับ
เออ ก็เป็นห่วงเราเนาะ
ครับ
เป็นห่วงสุขภาพเราแต่ตอนนี้เรากลับมาเป็นต้นแบบที่ดีแล้วเนาะ
ครับโอเค ครับ
ครอบครัวดีเนาะ การเงินการงานดี สังคมเพื่อนฝูงอะไรก็ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณลุงหว่องมากนะคะที่เป็นต้นแบบที่ดี
ครับครับครับสวัสดีครับ
ๆ นะคะ ของตำบลเนินหอมของเราค่ะ
ครับ
ค่ะ